ออฟฟิศหลายที่ทำงานหนัก แต่พื้นที่จัดเก็บไม่เป็นระบบ ของมีแต่หายบ่อย งานชะงักโดยไม่รู้ตัว ชั้นวางของลายโบว์ลิ่ง ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย แข็งแรง เหมาะกับออฟฟิศทุกขนาด หนึ่งชั้น แต่ใช้ได้หลายมุม ช่วยแยกของเป็นหมวด หยิบง่าย ไม่รกสายตา แค่เพิ่มชั้นวาง ออฟฟิศดูโล่งขึ้น ทำงานคล่องขึ้นทันที
วางของได้หลายขนาด พลาสติกแข็งแรง ใช้ระยะยาว ทำความสะอาดง่าย เคลื่อนย้ายสะดวก เข้ากับออฟฟิศทุกสไตล์
ไม่ว่าจะออฟฟิศเล็กหรือใหญ่ ชั้นวางลายโบว์ลิ่งช่วยจัดพื้นที่ให้คุ้มค่า
จัดดีๆ ออฟฟิศดูแพงขึ้น ลูกค้าเข้ามาก็รู้สึกเป็นมืออาชีพทันที
ชั้นวางของดีๆ ไม่ใช่แค่เก็บของ แต่ช่วยให้งานเดินหน้าได้จริง
อยากได้อะไร Plus ที่โปรเจกต์ให้ Perfect Worlds มีทุกอย่าง
1. พลาสติกคุณภาพดี ไม่เปราะแตกง่าย เหมาะกับการใช้งานในออฟฟิศที่มีการหยิบเข้าออกบ่อย ลายโบว์ลิ่งช่วยเพิ่มความแข็งแรงเชิงโครงสร้าง ไม่ใช่แค่สวย แต่ช่วยกระจายน้ำหนักและแรงกด
2. ผิวเรียบ ไม่สะสมฝุ่น เหมาะกับออฟฟิศที่ต้องการความสะอาด ดูแลรักษาง่าย น้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายสะดวก พนักงานสามารถปรับตำแหน่งได้เอง ไม่ต้องใช้แรงหรืออุปกรณ์พิเศษ 3. ปรับการใช้งานได้ตามลักษณะงาน วันหนึ่งวางเอกสาร อีกวันวางอุปกรณ์ เป็นชั้นวางที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง ไม่ใช่แค่สวย แต่ช่วยให้งานในออฟฟิศเป็นระบบขึ้นจริง 4. ทำความสะอาดง่าย เพียงเช็ดก็กลับมาดูดีเหมือนใหม่ ใช้งานร่วมกับกล่องจัดระเบียบได้ดี เพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บ โดยไม่ทำให้ดูรก
5. ไม่เป็นสนิมและไม่ผุกร่อน ใช้งานได้ดีในสภาพอากาศชื้น ผิวสัมผัสเรียบ ไม่บาดมือ ปลอดภัยสำหรับพื้นที่ทำงานที่มีคนใช้งานตลอดเวลา
ใช้ง่ายสบายใจ เลือกทำต้นไม้ทั้งน้ำแกงกับใส่เพียงคู่ครันเธอขึ้นใช้ในบ้านเราก็มีให้เลือกมากมาย
บริการดีส่งไวไม่ต้องรอนาน สินค้าคุณภาพเต็มๆ เลือกได้ไม่มีวันเบื่อหน่าย
ของดีทุกรายการ ทุกชิ้นเลยคุ้มค่า พร้อมให้คุณไปโลกไปเลือกกันเถอะ Perfect World ส่งปองใช้และฟินเวอร์ ทนทานกับพ้องได้ใจเวอร์ ไม่ว่าจะที่บ้านหรือในซูเปอร์เต็มสดังครบทุกการใช้งาน Perfect World.